สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เดี๋ยววันนี้คุณครูก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดกันต่อนะคะ เดี๋ยวทุกคนเปิดมาหน้า เจ็ดสิบสี่ นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูโจทย์แนวที่ผสมผสานกันบ้างนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เริ่มต้นที่ข้อ สามสิบหก ก่อนนะคะ โอเค ข้อ สามสิบหก นะคะ ก็จะเป็นแนวที่เป็นเรื่องเลขยกกำลังนะคะ ผสมการ operation นะคะ เขาบอกว่าถ้า A แล้วก็ B เป็นจำนวนเต็มนะคะ ภายใต้เงื่อนไขที่เป็นจำนวนเต็ม A operation B เนี่ยจะเท่ากับ B กำลัง A นะคะ อ่า ทีนี้ถามมาเยอะแยะไปหมดเลย อ่า เวลาเราทำอย่างนี้นะคะ ทำการ operation น่ะ เราต้องทำจากวงเล็บที่เป็นวงเล็บธรรมดาก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอเริ่มต้นด้วยทำสอง operation สาม ก่อนนะคะ อ่า ครูจะทำก้อนนี้ก่อน ครูขีดเส้นมานะคะ โอเค แล้วครูก็จะมาลอกไว้แถวนี้นะ สอง operation สาม นะคะ โอเค operation ก็คือสัญลักษณ์ที่เป็นเครื่องหมายดอกจันนะคะ เอาละค่ะ สอง operation สาม นะคะ ก็จะเกิดจาก นักเรียนมาสังเกตตรงนี้นะ ถ้าตรงนี้เป็น A A จะเป็นเลขชี้กำลังนะคะ ส่วนถ้าตรงนี้เป็น B นะคะ B ก็จะกลายเป็นฐานเนาะ หมายถึงว่าหน้าเนี่ยจะกลายเป็นเลขชี้กำลังนะ ตัวหลังเครื่องหมายดอกจันเนี่ยจะเป็นตัวฐานนะคะ เพราะฉะนั้น สอง operation กับ สาม ตรงนี้ก็จะเป็น สาม ยกกำลังสองนะคะ ซึ่ง สาม ยกกำลังสองก็คือได้ เก้า นั่นเอง โอเคเนาะ อ่ะ ต่อไปครูก็จะมาทำก้อนข้างล่างต่อนะคะ ก็จะเป็นลบสองนะคะ มา operation กับอันแรกก็คือ สอง operation กับ สาม นะคะ ความหมายก็คือลบสองมา operation กับ เก้า นั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะแทนค่าไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมองตัวข้างหลังนะคะ นี่คือเลขเก้าของครูนะลูกนะ เลขเก้านี่คือเราจะวางเป็นฐานก่อน แล้วเลขชี้กำลังก็คือจะเป็นตัวแปร a ซึ่งตัวแปร a ตอนนี้ก็คือลบสองนะคะ โอเค ทีนี้เก้ากำลังลบสองอะ ทุกคนก็จะต้องทราบว่ามันคือเศษหนึ่งส่วนแปดสิบเอ็ดนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวครูอาจจะเขียน ครูอาจจะเขียนสองแบบนะ แต่ว่าครูยังไม่ได้ตัดสินใจว่าครูจะเอาเก้ากำลังลบสองไปใช้ต่อ หรือว่าหนึ่งส่วนแปดสิบเอ็ดไปใช้ต่อนะคะ เพราะว่าหนึ่งส่วนในเก้าคูณเก้าก็คือหนึ่งส่วนในแปดสิบเอ็ดนะคะ เอาละค่ะ ต่อมานะคะ ก็มาทำต่อเนาะที่ข้างบนตัวเศษเนาะ เดี๋ยวอ่ะ เดี๋ยวครูขออนุญาตแบ่ง partition นิดนึง โอเคจ้ะ ต่อไปนะคะ ครูจะทำสอง operation กับสองนะคะ ซึ่งก็คือก้อนนี้นะคะลูก โอเค สอง operation กับสองนะคะ ก็คือสองยกกำลังสอง อ่า ซึ่งเมื่อคิดเลขเสร็จก็จะได้สี่ นะคะอ่ะต่อไปนะคะก็จะมีหนึ่งมา operation ข้างหน้าหนึ่ง operation กับ สอง operation สอง นะคะ อ่าความหมายก็คือหนึ่ง operation กับสี่นี่เองนะซึ่งหนึ่ง operation กับสี่ก็คือนำสี่มาเป็นฐานเนาะนำเลขชี้กำลังก็คือตัวหน้าเป็นเลขหนึ่งซึ่งสี่กำลังหนึ่งก็คือได้สี่ อ่าโอเคเนาะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะต่อมาเราจะทำตัวเศษทั้งหมดเลยนะคะก็คือสอง operation กับ ก้ามปู หนึ่ง operation ในวงเล็บสอง operation กับสอง โอเคอันนี้ครูลอกตัวเศษมาทั้งหมดเลยนะคะก็จะมีค่าเท่ากับเนาะอ่าล่าสุดเมื่อกี้เราเพิ่งคิดในก้ามปูได้นะคะอ่าเดี๋ยวครูใส่สีนิดนึงนะคะจะได้ไม่งงตัวนี้ก็คือสีเขียวเนาะคิดล่าสุดได้สี่นะคะก็จะกลายเป็นสอง operation กับสี่แทน อ่าสี่ใส่สีเขียวนิดนึงอ่าจะได้เข้าใจเนาะอ่าเพราะฉะนั้นก็เหลือแค่สอง operation กับสี่เนาะซึ่งเมื่อคิดเลขเสร็จนะคะก็จะกลายเป็นสี่ ยกกำลังสอง นั่นก็คือถ้าตอบเป็นจำนวนเต็มก็คือสิบหกนั่นเอง โอเคเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้จำนวนเต็มที่เราเห็นมีสองแบบแล้วที่เกิดขึ้นนะก็คือสามารถเป็นจำนวนเต็มลบก็ได้หรือว่าจำนวนเต็มบวกก็ได้นะคะยังไม่เจอศูนย์เนาะ โอเคเอาละค่ะต่อมาเราก็จะมาสรุปคำตอบเนาะเอาล่ะเดี๋ยวแบ่ง partition อีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้โอเค เพราะฉะนั้นจากโจทย์บอกเนาะ โอเค อ่ะเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตโยงมาแบบนี้นะ จากโจทย์บอกก็จะมีค่าเท่ากับ โอเคตัวเศษเมื่อกี้เราเพิ่งได้ล่าสุดมานะคะก็คือสิบหกเนาะ ตัวส่วน โอเคแป๊บนึงนะคะสิบหกนะคะตัวส่วนเมื่อกี้เราคิดได้ตั้งแต่แรกๆเลยนะคะได้เท่าไหร่เดี๋ยวกลับไปดูนิดนึง นะก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนด้วยแปดสิบเอ็ดนะคะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูใส่สีนิดนึงนะคะตัวนี้กับตัวนี้คือวงไว้นิดนึงคือเหมือนกันเนาะล่าสุดเราคิดได้เศษหนึ่งส่วนแปดสิบเอ็ดนะคะ โอเคแต่ว่าครูอาจจะไม่ใช้เศษหนึ่งส่วนแปดสิบเอ็ดเนาะมันจะดูวุ่นวายเล็กน้อยเดี๋ยวครูขอเปลี่ยนใจนิดนึงเขียนเป็นส่วนด้วยเก้ากำลังลบสองดีกว่านะคะ อ่าแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเขียนเศษหนึ่งส่วนแปดสิบเอ็ดก็ไม่ได้ผิดแต่ว่าแค่จะเจอเศษซ้อนแล้วมันจะทำให้ยุ่งยากนะคะ อ่าทีนี้เราก็มาดูนะคะว่าเลขชี้กำลังถ้าตัวส่วนอ่ะมันติดลบนะสามารถเด้งดึงขึ้นไปข้างบนได้เลยก็จะเป็นบวกก็จะเป็นสิบหกนะคะไปคูณกับเก้ากำลังสอง อ่าทีนี้เราก็มาดูสิคะว่ามีคำตอบไหมปรากฏว่าช้อยตัวเลือกที่หนึ่งถึงสี่ยังไม่ได้มีคำตอบแบบเป็นสองตัวเนาะอ่าเดี๋ยวเราลองจัดใหม่นิดนึงนะคะ อ่า จะเห็นว่าในช้อยนี่จะเป็นลักษณะของช้อยที่แบบตอบในรูปกำลังสองหมดเลยนะ แต่อันนี้ยังแบบว่ามีตัวหนึ่งไม่ใช่กำลังสองก็คือ สิบหก นะ ยังไม่ได้จัดเป็นกำลังสองเนาะ จัด สิบหก เป็นกำลังสองก็คือ สี่กำลังสองได้ สิบหก เนาะ คูณ เก้ากำลังสองนะคะ เพราะฉะนั้นสมบัติเลขกำลังก็กล่าวไว้แล้วนะคะ ว่าถ้าเลขชี้กำลังเหมือนกันเนี่ย เราสามารถจับฐานเนี่ยมาคูณกันก่อน แล้วทั้งหมดกำลังสองได้ นะคะ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์สุดท้ายข้อนี้ก็จะตอบ เก้าคูณสี่ได้ สามสิบหก นะคะ ทั้งหมดยกกำลังสอง นะคะ ก็จะตรงกับตัวเลือกที่สี่นะคะ โอเค ไม่ยากเลยเนาะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ สามสิบเจ็ด นะคะ ก็จะเป็นเลขชี้กำลังเนี่ย หลายๆชั้นนิดนึงนะคะ เวลาทำนี่ค่อยๆทำนะคะ ลูก ไม่ ไม่ได้ยากมากนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาสังเกตก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวเริ่มต้นเลยนะคะ ครูจะทำที่ แปด ยกกำลังสาม แล้วก็ไปกำลัง m นะคะ เดี๋ยวคุณครูลอกมาก่อนเนาะ ลอกมาข้างล่าง แปด ยกกำลังสาม แล้วทั้งหมด แล้วก็กำลัง m นะ โอเค ครูขอลอกมาก่อนเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวขอขยับลงมาหน่อยเนาะ เดี๋ยวสับสน อ่า โอเค อาจจะเขียนไซส์ไม่เท่ากันเล็กน้อยนะคะ โอเค อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตเปลี่ยนนิดนึงเนาะ เปลี่ยนจากเลขแปดเนี่ยเป็นฐานสองนะคะ แปด ก็คือ สองกำลังสามนะคะ อ่า แต่เดิมของเก่าเนี่ยจะมีกำลัง ทั้งหมดยกกำลังสามกำลัง m นะคะ ถ้าใช้สีช่วยนะ สีเขียวก็จะเท่ากับแปดเนาะ แต่เนื่องจากตอนนี้เราทำ ทำเหมือนปรับมานิดนึงนะนี่อย่าใส่วงเล็บ อย่าลืมใส่วงเล็บคอมนะคะ จะได้ไม่ผิดพลาดเนาะ เท่ากับค่ะ โอเค ทีนี้สองเนี่ย อ่า เดี๋ยวครูจะมาคิดจากเลขชี้กำลังข้างบนที่ครูกำลังวงก่อนนะคะ สามกำลังสามเนี่ย คิดเสร็จจะได้ ยี่สิบเจ็ด นะคะ โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวครูแบ่ง partition นิดนึง ตืด อย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปต่อข้างบนตรงนี้เลยนะคะ อ่า เราก็จะได้ว่า สอง สอง นะคะ ก็คือยกกำลังสามเนาะ แล้วตรงนี้ก็คือ สามารถตรงนี้คือสัญลักษณ์คือการซ้อนกันสองชั้นเนาะ ให้เอาเลขชี้กำลังมาคูณกัน ก็จะเป็น สาม คูณด้วย สาม กำลัง m แบบนี้นะคะ อ่า เท่ากับ สอง ยกกำลัง ยี่สิบเจ็ด อ่า โอเคนะคะ ทีนี้ฐานล่างเนี่ยมันจะเป็นเลขเดียวกันแล้ว ก็คือเลขฐานสองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูก็จะขีดสีให้เรียนดูนิดนึงนะคะ อ่า สีชมพูมานะคะ ฐานสองเหมือนกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าฐานสองเหมือนกันแล้วเราจะจับเลขชี้กำลังข้างบนน่ะซ้ายกับขวาเท่ากันได้เลยนะคะ สีฟ้ามาค่ะ สีฟ้าก็จะเท่ากัน โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะลอกสีฟ้ามานะคะ ก็จะเป็น สาม คูณ สาม กำลัง m เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด นะ ตรงนี้เสมือนมีเลขชี้กำลังเป็นหนึ่งอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราใช้สมบัติเลขยกกำลังเนาะ ฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังมารวมกัน ยี่สิบเจ็ด เราก็จะปรับเป็น สาม กำลังสาม เหมือนเดิม นะ ถามว่าทำไมต้องปรับไปปรับมาด้วย เพราะว่าตอนนี้เราโฟกัสที่ตัวฐานเป็น สาม แล้วเดี๋ยวจะจับเลขชี้กำลังเท่ากันนะคะ อ่า เหมือนเดิมค่ะ เราเห็นฐานแล้วเหมือนกันนะคะ คือฐานสามเนาะ เราก็จะจับเลขชี้กำลังเนี่ยมาเท่ากันได้เลย โอเค อ่า นะคะ ก็จะได้ว่า หนึ่ง บวก m เท่ากับ สาม เนาะ เพราะฉะนั้น m เดียวก็จะตอบ สอง ค่ะ โอเค แต่ว่าโจทย์ถามพิสดารนิดนึงนะคะ ถามเลขซะเยอะเลยเนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นโจทย์ถามติดลบนะคะ แล้วก็ติดลบอีกที m เราจะแทนที่เป็น สอง เนาะ อ่า เดี๋ยวครูลอกโจทย์มาก่อนแล้วกันนะคะ โจทย์ปลายทางคืออันนี้เนาะ เท่ากับ เอาละค่ะ เขียนตามบอกโจทย์บอกเลยนะคะ ติดลบ เขียนรอก่อนเนาะ มีลบสองอยู่ข้างใน ทั้งหมดยกกำลังลบสาม อ่า เรียนระวังนะคะ เราไม่สามารถเอาลบกระจายเข้ามาในวงเล็บได้เนาะ เพราะว่าตรงนี้มันยังติดเลขชี้กำลังเนี่ยทั้งหมดกำลังติดลบสามอยู่นะคะ เราใช้สมบัติเลขยกกำลังนะคะ ค่อยๆปรับ ติดลบก็ยังติดลบเหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวเราปรับจากเลขชี้กำลังที่ติดลบมาเป็นเศษส่วนแทน ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนด้วยนะคะ ลบสอง แบบนี้นะคะ ทั้งหมดกลายเป็นกำลังสามแทน โอเค เดี๋ยวครูขอต่อมาด้านขวานี้เลยนะคะ ก็จะติดลบเหมือนเดิมเนาะ ลบหนึ่ง ลบหนึ่งเนี่ยครูลอกมาเหมือนเดิมนะคะ ตัวส่วน โอเค อ่ะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่า ลบสอง ทั้งหมดยกกำลังสามนะ ฐานติดลบนะคะ ทั้งหมดกำลังเลขคี่เนาะ คำตอบสุดท้ายจะต้องติดลบเนาะ สองกำลังสามได้แปดเนาะ เพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จก้อนนี้ก็จะได้ลบแปดนะคะ ถ้าใส่สีช่วยเราก็จะดูว่าเหลืองเท่ากับเหลืองเนาะ อ่ะ ถ้าเขียนอย่างเงี้ยคณิตศาสตร์ของเราเนี่ย อันนี้ยังไม่ได้เป็นรูปผลสำเร็จเนาะ ลบหนึ่งส่วนด้วยลบแปดนะ เราต้องตัดลบให้เรียบร้อย ก็ลบหารลบเป็นบวก ก็จะตอบหนึ่งส่วนแปดค่ะ เรียบร้อยจ้ะ อ่า ก็จะมีตัวเลือกตรงๆเลยก็ตอบตัวเลือกที่สามนะคะ พอไหวกันหรือเปล่าเอ่ยนะ โอเคค่ะ ต่อไปข้อสามสิบแปดนะคะลูก ข้อสามสิบแปดเนาะ ข้อสามสิบแปดจะไม่ได้ยากนะ เห็นแล้วตกใจนิดนึงนะ เลขยกกำลังเป็นร้อยเลยนะ ถ้าเจอข้อแบบนี้หลักการนะ ดึงตัวร่วมอย่างเดียว แล้วก็เสมือนเราตัดกันได้ เพราะว่าตอนนี้เราดูที่ช้อยเนาะ ช้อยนี่คือเลขสวยงามนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตใช้วิธีการ อ่า เดี๋ยวครูลอกโจทย์มาก่อนนะ โจทย์ถาม สาม ยกกำลังร้อยสอง เลขเยอะเหลือเกินเนาะ เราคิดสดไม่ได้หรอก ถ้าเจอโจทย์แบบนี้นะ ต้องดึงตัวร่วมอย่างเดียว บวกด้วย สาม กำลังร้อย ลบหกสิบ นะคะ ส่วนด้วย สามกำลังร้อย ลบหก โอเค อ่า เดี๋ยวเราดึงตัวร่วมเลยนะคะ อ่า ตัวร่วมนะคะ ก็คือขั้นต่ำตอนนี้ก็คือ สาม ยกกำลังหนึ่งร้อย จะเป็นตัวร่วมได้นะ อ่า เปิดวงเล็บออกมานะคะทุกคน เอ๊ะ สามกำลังร้อยคูณอะไรเข้าไปถึงได้ สามกำลังร้อยสองเหมือนเดิม เพราะนั้นก็ต้องเป็น สามกำลังสองเนาะ อ่า แล้ว สามกำลังร้อยดึงออกมาแล้วก็จะได้เป็นหนึ่งนะคะ แล้วก็ลบหกสิบลอกมา โอเค ตัวส่วนเราจะลอกมาเหมือนเดิมนะคะ โอเค ลอกมาเหมือนเดิม ปุ๊บเลย อ่า บรรทัดต่อไปนะคะ ทีนี้เราก็จะคิดตรงที่ครูใส่สี สีอะไรดี เอ่อ สีฟ้าอ่อนนะคะ สามกำลังสองบวกกับหนึ่งเนี่ย สามกำลังสองคือเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบนะคะ ตรงนี้ก็จะได้สาม เดี๋ยวนะคะ เป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิมดีกว่า สามกำลังร้อยนะ ไปคูณอยู่กับสิบ จุดอันนี้แปลว่าการคูณนะคะ ลบด้วยหกสิบ นะ ส่วนด้วย อ่า ส่วนด้วยข้างล่างลอกมาเหมือนเดิมนะคะ อ่า ลบหกอยู่ฐานล่างนะ อ่า เดี๋ยวแบ่ง partition นิดนึงนะคะ โอเค ตอนนี้เราสังเกตแล้วว่าเราจะเจอตัวร่วมถัดไปเนาะ นักเรียนเห็นไหม ตัวร่วมถัดไปเนี่ย ก็คืออะไรเอ่ยที่สามารถดึงออกมาได้ระหว่างมีเลขสิบกับหกสิบ มันจะมีขั้นต่ำเนี่ยสามารถดึงสิบออกมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเท่ากับต่อเลยนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวครูดึงตัวร่วมสิบออกมาก่อนเนาะ ก็จะเป็นสิบ เปิดวงเล็บ สามกำลังหนึ่งร้อย ลบด้วย สิบคูณอะไรจ๊ะ ถึงได้หกสิบ ก็จะเป็นหกเนาะ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะยิ้มกว้างๆแล้ว ยิ้มสู้นะคะ เห็นไหม เหมือนที่ครูบอกเลย มันจะตัดกับเลขข้างล่างได้นะคะ อ่า เลขข้างล่างก็คือทั้งวงเล็บเนี่ยลอกมาเหมือนเดิมเลย ก็คือ สามกำลังหนึ่งร้อย ลบหก ครูคะ แต่ว่าข้างบนมีวงเล็บ ข้างล่างมีวงเล็บตัดได้เหรอคะ ตัดได้สิคะลูกนะ แต่ใส่วงเล็บข้างล่างหรือไม่ใส่ก็เหมือนกันเนาะ ถ้ากลัวงงก็ใส่วงเล็บไปให้เหมือนกันจะได้ตัดกันได้นะคะ อันนี้ก็จะตัดชวบชวบ เรียบร้อยนะคะ วันนั้นคิดเสร็จข้อนี้ก็จะตอบ สิบ นั่นเอง เอาละค่ะ มาดูซิว่าโจทย์มีลูกเล่นเพิ่มเติมอะไรไหม อ่า ไม่มีนะ ก็คือถามตรงๆเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ สิบ เรียบร้อยค่ะ ข้อ สามสิบแปด ก็ตอบ สิบ เนาะ เอาละค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายสำหรับคลิปนี้เลยนะคะ ข้อสุดท้ายจะดูยากนิดนึงนะคะ ปรากฏว่าจริงๆแล้วข้อ สามสิบเก้า ของเราเนี่ย คิดว่าน่าจะใช้หลักการเดียวกับข้อ สามสิบแปด นะ แต่ปรากฏว่ามันไม่มีตัวร่วมดึงได้นะคะ ถ้าไม่มีตัวร่วมดึงได้ ตอนนี้เรามาสังเกตเนาะ มี เก้าสิบเก้า มี เก้าสิบแปด มี หนึ่งร้อย อ่า ตอนนี้ข้อสังเกตของเราเนาะ เดี๋ยวเราจะต้องปรับเลขมา แต่ว่าไม่ได้แก้โจทย์เขานะคะ ปรับเลขมานิดนึง เพราะว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ครูคิดว่ามันน่าจะมีการตัดเลขได้ระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนนะคะ แล้วครูก็มองได้ว่า เก้าสิบเก้า เนี่ย ถ้าลบไปหนึ่งอ่ะ ได้ เก้าสิบแปด นะ ส่วน เก้าสิบเก้า เมื่อบวกกับหนึ่งเนี่ย ก็ได้ร้อยพอดีนะคะ เดี๋ยวเราจะลองปรับค่า m ไปตามที่ครูแนะนำเมื่อกี้นะคะ แล้วลองดูซิว่าจะคิดหาค่าได้หรือเปล่าเนาะ โอเค อ่า เริ่มลอก m เลยนะคะ โอเค m ของเรานะคะ ก็จะเป็นตัวเศษครูจะลอกมาเหมือนเดิมก่อนก็คือ เก้าสิบเก้า ทั้งหมดกำลังสองเนาะ อ่า อย่างที่ครูบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่าเดี๋ยวครูจะปรับ เก้าสิบแปด เนี่ยเป็น เก้าสิบเก้าลบหนึ่ง นะคะ สันนิษฐานไว้ก่อน อาจจะเกิดการตัดเลขกันได้นะคะ อ่า เก้าสิบเก้าลบหนึ่ง ได้ เก้าสิบแปด ทั้งหมดกำลังสอง นะ แล้วก็ หนึ่งร้อย เนี่ยก็คือ เก้าสิบเก้า บวกหนึ่ง ได้ร้อยถ้วนนะคะ ลบสอง ลอกตามมาเหมือนเดิมเนาะ เพื่อความสวยงามนะคะ เดี๋ยวครูขอจัดกึ่งกลางนิดนึงนะ โอเค ทีนี้นักเรียนยังจำสูตรกำลังสองสมบูรณ์ได้ไหมคะ สูตรกำลังสองสมบูรณ์เนี่ยเขากล่าวว่า อ่า จากเรื่องพหุนามแล้วนะคะ เอามาใช้กับเรื่องนี้ได้ด้วยเนาะ เราก็จะรู้ว่า a บวก b ทั้งหมดกำลังสองเนาะ เท่ากับ a กำลังสองบวก สอง เอ บี บวก b กำลังสอง ในขณะเดียวกันถ้าเป็นสูตรลบก็แค่เครื่องหมายตรงกลางเป็นลบนะคะ ที่เหลือก็เหมือนเดิม อ่า โอเคเนาะ สูตรนี้ทุกคนจะต้องจำให้ได้ขึ้นใจนะคะ เพราะว่าใช้ต่อเนื่องไปหลายๆบทเรียนนะ เอาละค่ะ ตัวเศษเนี่ยครูจะเขียนมาเหมือนเดิมก็คือ เก้าสิบเก้า ยกกำลังสองเหมือนเดิมเนาะ ทีนี้ตัวส่วนเนี่ยเดี๋ยวจะแบบเส้นยาวขึ้น อ่า เดี๋ยวจัดกลางนิดนึงนะคะ โอเค อ่า เดี๋ยวเราจะแทนค่าสูตรแรกเลยนะคะ สูตรแรกเราจะแทนค่าเป็นสูตรข้างล่างก็คือสูตรอันนี้นะคะ โอเค มองหน้าเป็น เก้าสิบเก้า มองหลังเป็นเลขหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น เก้าสิบเก้า ทั้งหมดกำลังสองเนาะ ลบสอง หน้าคือ เก้าสิบเก้า จุดอันนี้แปลว่าการคูณนะคะ หลังนี่ก็คือคูณหนึ่งเนาะ แล้วก็บวกด้วยหลังกำลังสองก็คือหนึ่งกำลังสองเนาะ บวกด้วย อ่ะ เดี๋ยวเพื่อความดูง่ายนิดนึง เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีเป็นสีม่วงตรงกลางแล้วกันนะคะ เก้าสิบเก้ากำลังสองเนาะ ลบสอง หน้าคือ เก้าสิบเก้า หลังคือเลขหนึ่งเนาะ บวกหลังกำลังสองคือหนึ่งกำลังสอง และลบสองเนี่ยก็เหมือนโปะท้ายมานะคะ โอเค อ่า เดี๋ยวขยับ เก้าสิบเก้ากำลังสองมากึ่งกลางหน่อย อ่า จะได้สวยงามนะคะ โอ้ เราก็จะเริ่มยิ้มได้แล้วนักเรียน มันจะมีบางตัวที่ถูกหักล้างกันเป็นศูนย์นะคะ อ้อ ขออภัยนะคะทุกคน เดี๋ยวตรงนี้คุณครูเขียนเครื่องหมายผิด ตรงนี้ต้องเป็นบวกนะ โอเค เอาละค่ะ เอาปากกาแดงขึ้นมาตัดเนาะ อ่า ลบเก้าสิบเก้าคูณสองคูณหนึ่งเนี่ย มันจะสามารถหักล้างกับตรงนี้ได้เป็นศูนย์นะคะ ขีดสแลชนี้เพราะว่าเจอกันเนี่ยหักล้างกันเป็นศูนย์นะคะ โอเค แล้วก็อีกสีเขียวหนึ่งนะคะ หนึ่งกำลังสองได้หนึ่งนะคะ หนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่ง หนึ่งเขียว หนึ่งหน้ากับหนึ่งตรงหลังที่เป็นขีดสแลชสีเขียวนะก็จะได้สองเนาะ หักล้างกับสองหลังก็จะเป็นศูนย์นะคะ โอเค ก็จะเหลือแค่นี้เองค่ะทุกคน ก็จะเหลือ เก้าเก้ากำลังสองเนาะ ส่วนด้วย โอเค ข้างล่างเนี่ยรู้สึกจะถูกขีดทิ้งเกือบหมดเลยนะ เหลือแค่สองก้อนก็คือ เก้าสิบเก้ากำลังสองอยู่สองตัวเนาะ ครูสามารถเขียนเป็น สอง เท่าของ เก้าสิบเก้า นะคะ สอง เท่าก็คือ สอง เท่าคือการคูณเนาะ เก้าสิบเก้ากำลังสอง โอ้หลั่นล้านะคะ อันนี้ก็จะเกิดการตัดได้นะ อ่า ตัดยังไงดี จึ๊ก จึ๊ก อ่า ตัดได้เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นไฮไลท์สีชมพูนี่คือการตัดเลขได้เนาะ เพราะฉะนั้น m ของเราเนี่ย ก็จะตอบเศษหนึ่งส่วนสองค่ะ โอ้ โอ้ my god นะ โจทย์ไม่ได้ถาม m เดียวนะ ถามอะไรพิสดารเนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาหาข้อสรุปกันเนาะ แบ่ง partition นิดนึงก่อน ตึ๊ด โอเค อ่า เพราะฉะนั้นโจทย์ถามตัวเยอะแยะมากมายนะคะ เปิดวงเล็บนะคะ อันนี้ถามเพื่อทดสอบความแม่นของคอนเซปต์คณิตศาสตร์นะคะ ว่านักเรียนแม่นการใช้สมบัติเลขยกกำลังมากน้อยเพียงใดเนาะ โอเค บวกด้วย สอง ห้า หก สี่ อ่า ส่วนมากชอบเอาปีพศมาเล่นกันนะคะ ดูยากดีแต่จริงๆก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ อ่า เปิดวงเล็บรอไว้เลยเนาะ ลบสองคือลอกมาตามโจทย์สั่ง อ่า เมื่อกี้ m ใหญ่เมื่อกี้เราเพิ่งคิดได้เนาะ ก็คือ หนึ่งส่วนสอง ทั้งหมดกำลังลบสามเนาะ โอเค เดี๋ยวเราลอกติดตามตัวท้ายมาก็คือโปะด้วยบวก สอง ห้า หก สี่ นะคะ โอเค สองกับนี้ อันนี้ตัดได้นะ ก็จะเหลือแค่ลบหนึ่ง ทั้งหมดกำลังลบสาม บวกด้วย สอง ห้า หก สี่ นะคะ อ่า นักเรียน ลบหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังลบสาม มันก็คือเศษหนึ่งส่วนด้วยตัวมันเอง แต่ว่าฐานเนี่ยจะเป็นฐานเดิม แต่ว่าเลขชี้กำลังจะเป็นตรงกันข้ามนะคะ อ่า จะเป็นอย่างนี้นะคะ หรือว่าถ้าสมมติคนคล่องแล้วจะตอบไปเลยก็ได้ว่าเป็นคำตอบเท่าไหร่นะคะ แบบนี้นะคะนักเรียน อ่า แล้วก็บวกด้วย สอง ห้า หก สี่ นะคะ ซึ่งลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสาม ทุกคนจะต้องรู้แล้วว่ามันคือลบหนึ่งเนาะ หนึ่งส่วนได้ลบหนึ่งก็คือลบหนึ่งนะ แล้วก็บวก สอง ห้า หก สี่ โอ้ คิดเสร็จถอยหลังไปหนึ่งปีนะคะ ก็จะกลายเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นคือคำตอบไฟนอลเองนะคะ มีช้อยหรือเปล่าเอ่ย โอเค ก็ตอบตัวเลือกที่สี่นะคะ สู้ๆนะคะทุกคน อ่า สำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สู้ๆนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ